ความหมายของไพ่ Strength เป็นไพ่หมายถึงผู้หญิงแกร่งมีความเก่งกาจห้าวหาญทะมัดทะแมงรวมทั้งมีไหวพริบและสติปัญญาโดยหมายโดยรวมแล้วจึงหมายถึงการเผชิญหน้ากับปัญหาหรืออุปสรรคนะคะด้วยการใช้แรงกายแรงใจสติปัญญาการตัดสินใจในเรื่องต่างๆรวมถึงการควบคุมสถานการณ์ในแบบของผู้หญิงที่จัดการกับปัญหาหรือเอาชนะสิงโตที่เป็นสัตว์ดุร้ายได้แต่ก็ยังแฝงด้วยเสน่ห์และความอ่อนโยนนอกจากจะแสดงถึงความเก่งกล้า สามารถ Strength ยังมียังหมายถึงจิตใจอันเข้มแข็ง ความอดทนและความเท่าเทียมของเพศหญิงด้วยสถานที่ที่เกี่ยวข้องที่เลี้ยงสัตว์สถานที่ประลองแข่งขันสนามกีฬาพื้นที่กลางแจ้งนะคะ สถานการณ์ทั่วไปของไพ่ Strength มีเรื่องต้องให้เหนื่อยหรือต้องออกแรง เน้นการใช้สติปัญญาควบคุมสถานการณ์สำหรับเจ้าเจ้าชะตาผู้หญิงเป็นช่วงที่ต้องใช้พลังงานหรือเจอเรื่องที่ค่อนข้างหนักมีความท้าทายต้องแสดงความสามารถไหวพริบปฏิภาณเพื่อแก้ปัญหาหรือจัดการปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ซึ่งในบางครั้งก็แก้ปัญหาได้อย่างละมุนละม่อมรวมถึงสถานการณ์ที่เอาชนะคู่แข่งผู้ชายได้หรือต่อสู้จนถึงที่สุดด้วยไหวพริบสติปัญญานอกจากนี้ยังหมายถึงความรับผิดชอบในหน้าที่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบแบกภาระเป็นผู้นำมีเรื่องต้องใช้ความคิดตัดสินใจ โดยเฉพาะเจ้าชะตาที่เป็นผู้หญิงมีความคล้ายกับ The Chariot ไพ่อัศวินนะคะแต่แตกต่างกันอยู่ที่ตรง Strength จะใช้การใช้ความคิด มีความละมุนละม่อมไม่ค่อยมีความใจร้อนบู่วามหรือขาดความยั้งคิด เหมือนกับ The Chariot นะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงการเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่เข้ามามีอิทธิพล กับชีวิตในเรื่องต่างๆโดยโดยมาก Strength หมายถึง ผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำได้แก่แม่ญาติผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาคู่แข่งที่เป็นเพศหญิง โดยมากมักจะมีอิทธิพลในเรื่องของการสั่งการหรือการควบคุม อาจจะ อาจจะให้ความช่วยเหลือเป็นบางครั้งสำหรับเจ้าชะตาที่เป็นผู้ชายเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับเพศหญิงที่เข้ามามีอิทธิพลในเหตุการณ์ต่างๆโดยมากจะมาในรูปแบบของการช่วยเหลือสนับสนุนเข้ามาควบคุมวางอำนาจหรือเข้าหา ในแง่ของความสัมพันธ์ต้องอาศัยไพ่ใบอื่นช่วยในการทำนายด้วยนะคะ มาดูลักษณะนิสัยของไพ่ Strength กันนะคะโดยรวมกล่าวถึงผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งทั้งกาย ทั้งทางกายและทางใจรูปร่างลักษณะแข็งแรงหน้าตาสะสวยสีผิวคมเข้มมีความมั่นใจในตัวเองมีความเก่งกล้าสามารถฉลาดมีไหวพริบสติปัญญาดีรอบรู้เฉลียวฉลาดจริงใจ แก้ไขหรือจัดการกับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี เลือกวิธีการแก้ปัญหาได้เหมาะสมกับสถานการณ์ ปรับตัวตามสถานการณ์ต่างๆได้ดี เข้าสังคมได้ดี มีเสน่ห์ โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม มีน้ำใจรักพวกพ้อง มีความเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าทำ กล้าแสดงออก มีความทันสมัย รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี ชอบความก้าวหน้า เข้มแข็ง อดทน ชอบเอาชนะ มักคิดว่าเรื่องของเพศไม่ใช่อุปสรรค หรือเป็นข้อจำกัด มีความเท่าเทียมทางเพศ นิสัยด้านลบ ชอบควบคุม ชอบการควบคุมหรือใช้อำนาจอยู่เหนือผู้ชาย หยิ่งหรือทะนงตัวมากจนเกินไป ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นหรือดื้อ ใจร้อน ไม่ค่อยให้ความไว้วางใจใคร ใช้อำนาจหรือความเข้มแข็ง ในทางที่ไม่ถูกต้อง ไม่ค่อยละเอียดอ่อน หรือไม่ค่อยอ่อนโยน ไม่ค่อย ไม่ค่อยลงรอยกับเพศเดียวกัน สำหรับเจ้าชะตาที่เป็นผู้ชายในแง่ลักษณะนิสัย อาจจะลดทอนความเป็นผู้นำลง มีความสุภาพ อ่อนโยนมากขึ้น มีความ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ให้เกียรติฝ่ายหญิง ให้ความสำคัญกับเพศแม่ ยอมรับความเท่าเทียมทางเพศ หรือเป็นชายที่อยู่กับแม่ หรือผู้นำครอบครัวที่เป็นหญิง บางคนอาจจะมีลักษณะนิสัยใจคอคล้ายกับหญิง หรือเป็นเพศทางเลือกก็ได้นะคะ เรามาดูการงานของไพ่สเตรนจ์กันนะคะ อยู่ในช่วงของการมีภาระที่ต้องรับผิดชอบมาก การลงมือทำค่อนข้างเหน็ดเหนื่อย ต้องใช้แรงงาน และความคิดเพื่อจัดการกับปัญหาที่เข้ามา หรือมีหน้าที่รับผิดชอบมีความท้าทาย พิสูจน์ความสามารถ มีการควบคุมดูแลทุ่มเทกับงาน เพื่อให้ออกมาดีโดยรวมเป็นไพ่ของความสำเร็จ โดยเฉพาะเจ้าชะตาเพศหญิง แสดงถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้รับโอกาสที่จะแสดงฝีมือความสามารถ หากหากได้เลื่อน ตำแหน่งควรมีไพ่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เช่น ราชาหรือราชินีไม้เท้านะคะ นอกจากนี้ยังแสดงถึงผู้หญิงที่ที่อยู่ในอำนาจตำแหน่ง ที่มีการงานที่ดี เป็นเจ้าของธุรกิจผู้บริหารหรือมีอิทธิพลในที่ทำงานสำหรับเจ้าชะตาที่เป็นผู้ชายจะประสานงาน หรือทำงานกับเพศตรงข้ามได้ดี หรือมีเพศตรงข้ามคอยดูแลและช่วยเหลือ ไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้าก็ได้นะคะ บางครั้งอาจจะถูกเจ้ากี้เจ้าการได้เช่นกัน หรือการรับผิดชอบในตำแหน่งที่อาจจะไม่เหมาะสมกับตนเองขาดความมั่นใจในการทำงาน หรือไม่มีโอกาส ได้รับโอกาสนั้นเลย เป็นไพ่แห่งความกลางๆ ความหมายกลางๆสำหรับผู้ชายนะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องได้แก่อาชีพที่ผู้หญิงส่วนน้อยจะทำ เช่น วิศวกร งานช่าง งานเครื่อง งานซ่อมแซม งานรับเหมาก่อสร้าง รวมไปถึงคนขับรถเมล์ รถแท็กซี่ และอาชีพที่ต้องใช้การแข่งขัน อำนาจการบริหาร เช่น นักกีฬา ตำรวจ ทหารหญิง นักปกครอง นักการ นักการเมืองหญิง อาชีพ ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยง ปศุสัตว์ สัตวแพทย์ ทันตแพทย์นะคะ เรามาดูเรื่องการเรียนของสเตรนจ์กันนะคะว่าเป็นยังไง ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยและต้องต่อสู้ฝ่าฟัน เพราะมักจะเจออุปสรรคหรือบทเรียนที่ยาก แต่ได้ผลที่น่าพอใจ หรือได้รับการช่วยเหลือจากเพศหญิงค่ะ เรามาดูด้านการเงินของสเตรนจ์กันนะคะ หมายถึงผู้หญิงหาเงินเก่ง สร้างเนื้อสร้างตัวได้ ผู้หญิงเป็นฝ่ายที่ต้องจัดการดูแลเรื่องเงินหรือมีภาระหน้าที่โดยเฉพาะการดูแลครอบครัวบริวารรวมถึงการออกสังคม โดยทั่วไปเป็นช่วงของการหมุนเงินหรือจัด จัดการเรื่องค่าใช้จ่ายมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก จำเป็นต้องควบคุมค่าใช้จ่าย แต่ในขณะเดียวกันมีความสามารถในการหาเงินได้ดี ทำให้เอาตัวรอดหรือผ่านสถานการณ์นั้นๆไปได้ เจ้าชะตาที่เป็นผู้ชายก็อาจจะหมายถึงต้องการมีผู้หญิงช่วยเหลือ หรือผู้หญิงที่มีอิทธิพลต่อเรื่องของการเงิน การค้าขาย การลงทุน ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ใช้ความสามารถแก้ไขปัญหาคอยจัดการกับงบที่ควบคุมได้ยาก หรือมีการร่วมค้าขายกับผู้หญิงเก่งค่ะ มาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ของไพ่สเตรนจ์กันนะคะ โดยทั่วไป ยังคงหมายถึงอิทธิพลของผู้หญิงที่มีผลต่อความสัมพันธ์ ผู้หญิงเป็นฝ่ายควบคุมหรือดูแลความสัมพันธ์ ดูแลครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องของความเป็นอยู่การเงิน แต่มักขาดการเอาเอาใจใส่ดูแลในเรื่องการบ้านการเรือน โดยรวมในเรื่องความ ความสัมพันธ์ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ฝ่ายหญิงพยายามทำให้ความสัมพันธ์เป็นไปได้ด้วยดี ฝ่ายชายให้เกียรติและเคารพฝ่ายหญิง แต่อาจจะขาดในเรื่องของความเข้าใจ การดูแลเอาใจใส่หรือไม่รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร ถ้ามีไพ่ความหมายไม่ดีเช่น ไพ่ชุดดาบหรือไพ่ที่มีความหมายของการทะเลาะ จะเกิดความ ความหมายด้านลบ เช่น ฝ่ายหญิงวางตัวอยู่เหนือฝ่ายชาย ทำตัวเป็นเผด็จการ ควบคุมมากจนเกินไป หรือมีการทะเลาะ ขาดความเป็นอิสระ ขัดแย้ง คล้ายๆกับลิ้นกับฟันจะต้องยอมให้ฝ่ายหญิงอยู่ตลอด สำหรับเจ้าชะตาเป็นชายหมายถึงภรรยามีอำนาจ มีอิทธิพล ให้เกียรติภรรยา หรือหมายถึง ผู้ชายที่กำลังติดใจผู้หญิง หรือยอมทุกอย่างให้กับผู้หญิงคนหนึ่งด้วยความเสน่หาค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ สำหรับสาวโสดคงไม่ไม่ยอมลงให้ชายได้ง่ายๆ เพราะค่อนข้างเลือกมาก หาคนที่มีความทัดเทียมกัน จึงอยู่โสดนานหาคู่ยาก หรือเป็นผู้หญิงที่อยู่ในสถานะที่ผู้ชายรู้สึกว่าตนเองไม่คู่ควร ฝ่ายชายไม่กล้าเข้าหา ส่วนชายโสด ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายเข้าหาหรือพยายามเริ่มต้นความสัมพันธ์ นอกจากนี้สเตนยังหมายถึงผู้หญิงควบคุมความสัมพันธ์ มีสิทธิ์ตัดสินตัดสินใจว่า จะคบต่อหรือจะเลิกก็ได้ เพราะมักคิดว่าตนเองอยู่เหนือกว่า หรือดีกว่าฝ่ายชายค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพกันนะคะ ไพ่ Strength แข็งแรงดี หากมีอาการเจ็บป่วยหมายถึงการต่อสู้กับโรคภัย ระวังเรื่องความเครียด อาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวพักผ่อนน้อยนะคะ สรุปไพ่ Strength เป็นไพ่ของผู้หญิงเก่งและแกร่ง แก้ไขฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคได้ มีอำนาจในการจัดการสิ่งต่างๆ รวมถึงการต่อสู้พยายามเอาชนะ การใช้ทั้งแรงทั้งกาย ทั้งแรงใจและสติปัญญา ความสามารถรอบด้านเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Strength รู้สึกจะเหนื่อยนะคะ ถ้าถ้าได้ไพ่ใบนี้ เก่งก็จริงแต่เหนื่อยจังเลยอ่ะ เหมือนหัวหน้าครอบครัว ถ้าฟังแล้วมีความรู้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอดาวพยากรณ์หรือช่อง Peeda Channel นะคะ สวัสดีค่ะ